สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานโบราณเก่าเก็บนะคะ เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นลายเก่าๆนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะเก็บเอาไว้ก็หรือว่าเอาไปตัดเป็นชุดก็สวยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นไหมโบราณงานเก่าเก็บนะคะ ส่วนใหญ่แล้วงานโบราณนั้นจะใช้ไหมน้อย ผสมไหมจุนบวกไหมบ้านนะคะ งานสวยมากๆ เรียกว่าลายอันลูนซีม แล้วก็จะมีลายอำพรมด้วย แล้วทรายก็ไม่แน่ใจอีกลายหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรียกยากเช่นกันนะคะน่าเก็บน่าสะสมมาก ราคาไม่ถึง 2,000 นะคะ ทรายก็จะอาบน้ำยาให้ด้วยงานแบบนี้จะสวยนะคะสำหรับเนื้องาน เอาไปตัดชุดก็สวยมาก แล้วก็เป็นงานที่น่าเก็บน่าสะสมไม่แพงด้วยนะคะ ทรายก็อยากซื้อเก็บเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่สวยเนียนเรียบมากๆเลยนะคะ เอาไปตัดชุดจะสวยมากๆเลย ดูเนื้องานก็สวยนะคะ ใครสนใจสอบถามได้นะคะ ราคาไม่แพงไม่ถึง 2,000 อาบน้ำยาให้ พร้อมส่งฟรีด้วยนะคะ งานสวยเนื้องานนั้นนิ่มแน่นอนค่ะ เพราะว่าดูจากเนื้องานแล้ว งานเก่าเก็บนั้นจะเป็นงานที่ใช้ไหมเส้นน้อยบวกไหมจุนนะคะ ทักทายมาสอบถามได้ค่ะ ผ้าพันคอนะคะ ใครยังไม่มีผ้าพันคอก็สามารถมาชมได้นะคะ มาฟังรายละเอียดนะคะ เป็นลายราชวัตรงานสีตะกอกว้าง 33 เซนติเมตรยาว 20 เซนติเมตรนะคะ สวยมาก จากสีธรรมชาตินะคะ เอาไว้พันคอซับเหงื่อซับไคลก็ได้ ให้ความอบอุ่นกับร่างกายหรือว่าจะเป็นของขวัญให้ใครสักคนก็ได้เช่นกันนะคะ ทักทายสอบถามได้ค่ะ